น้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้ของจีนส่งผลให้ประชาชนหลายหมื่นคนต้องอพยพ และคาดว่าจะมีฝนตกมากขึ้นอีก ตามข้อมูลของกระทรวงทรัพยากรน้ำเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แม่น้ำ แปดสิบห้า สายในประเทศจีนสูงเกินระดับเตือนภัย ในมณฑลเจียงซี บ้านเรือนประชาชนเกือบ ห้าแสน คนได้รับความเสียหาย ในมณฑลกวางตุ้งก็มีผู้ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนเท่ากัน มณฑลกวางตุ้งซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตได้ระงับการเรียน การทำงานและการขนส่งสาธารณะ ท่ามกลางระดับน้ำที่สูงขึ้นและอันตรายจากดินถล่ม ฝนตกหนักทำให้ถนนทรุด และทำให้บ้านเรือน รถ และพืชผลเสียหาย คาดว่าจะมีฝนตกมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทางการจีนออกประกาศเตือนภัยระดับสีแดงครั้งแรกของปี ซึ่งเป็นการเตือนที่รุนแรงที่สุด แม้จะไม่ได้รับรายละเอียดว่าหมายความว่าอย่างไร ประเทศจีนประสบน้ำท่วมเป็นประจำในช่วงฤดูร้อน โดยเกิดบ่อยสุดในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ ซึ่งมักจะมีฝนตกมากที่สุด แต่น้ำท่วมในปีนี้เลวร้ายสุดในรอบหลายทศวรรษ และเกิดขึ้นในช่วงที่มีนโยบายโควิด สิบเก้า เป็นศูนย์อันเข้มงวดของจีน ซึ่งจำกัดการเดินทาง การทำงาน และการดำรงชีวิตตามปกติในประเทศ